สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9ของเรานี่แหละครับท่าน วันนี้ผมจะมาขอแนะนำเหรียญที่ ผลิตเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับปีพศนี้ครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญปีพศนี้ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ และเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปให้จบคลิปเลยครับ ท่านจะได้รู้ว่าเหรียญนี้มีราคามากน้อยขนาดไหนและ ที่สำคัญน่าเก็บสะสมไหมเพราะจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยเมตตาผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้ดูและได้ชมกัน ทุกวันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองครับท่านสดๆร้อนๆครับท่านดำปีเห็นชัดเจนครับท่านรอยมัวหมองนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน วันนี้ได้มา7 เหรียญครับ นับตรงๆเลยครับได้7 เหรียญครับทั้งๆที่อยู่กับเหรียญเยอะมากครับแต่ส่วนมากเลยเจอแต่รอ10แล้วครับตอนนี้ครับ เหรียญรอ9แทบจะหาไม่เจอแล้วครับเนี่ยในแต่ละวันนะครับท่านวันนี้เจอเหรียญรอ9อยู่ประมาณสัก20 กว่าเหรียญ แต่ส่วนมากจะเป็นพระเศียรใหญ่ทั้งนั้นครับท่าน เหรียญพระเศียรเล็กเจออยู่ประมาณ7 เหรียญ8 เหรียญนี่แหละครับท่านอยู่ประมาณนี้แหละครับนอกนั้นผลิตเยอะหมดมีปีพศนี้ครับ เยอะเหมือนกันครับแต่ต้องเอาปีพศนี้มาให้พี่ๆเพื่อนๆดูครับนานๆทีผมจึงจะเจอครับท่านไม่ใช่เจอทุกวันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2 สีนะครับท่าน2 สีตัวติดนะครับ2 สีตัวติดนะครับเนี่ยดูดีนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองจะเปลี่ยนเป็นสีดำไปแล้วครับท่านมัวหมองเงาไม่เงาแล้วครับท่านดูดีๆนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือบรมรูปพระองค์ท่านครับดูดีๆนะครับนี่คมชัดแจ๋วมากครับท่านแต่ว่ามีการสึกหรอแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับเท่าที่ดูนี่มีการสึกหรออยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายครับพอเห็นชัดเจนอยู่นะครับ สำหรับบรมรูปพระองค์ท่านนะครับ สวยงามกันนะครับแบบนี้ครับหาเจอยากพอสมควรนะครับเนี่ยมาดูกรอบเฟืองครับเนี่ยกรอบเฟือง สำหรับเหรียญนี้ครับ โอ้โหครับทั้งที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินแต่ไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับดูสิครับ รอยขูดขีดอยู่ที่มุมนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านไม่เป็นไรครับสบายๆครับแบบนี้เก็บได้ครับ ตรงกลางไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยขีดรอยข่วนอะไรเลยครับสบายครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ย มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวพศ2532ครับท่าน2532นะครับ ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากอย่างแน่นอนครับท่านตั้งแต่ปีพศนี้ผลิตเยอะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามและด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศ2532 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญอยู่นี่ครับ2มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน100 ล้านเหรียญนะครับไม่มีเศษมีเกินเลยครับท่าน100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน ในระดับ UNC ยังอุตส่าห์ให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับมองไม่ชัดเลยไกลเกินครับเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ในระดับ UNC ครับ ยังให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาจากของเดิมครับ100 บาทขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับท่านเป็น100 บาท เป็น120 บาทพอดีพอดีเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกที่เหรียญละ25 บาทถึง40 บาทเท่านั้นเองนะครับ